ผลทุเรียนที่มีคุณภาพของทุเรียนยะลานะครับ ลักษณะผลเนี่ยอย่างน้อยก็สามภูครึ่งขึ้นไปก็ถือว่าเป็นเป็นเกรด เอ บี อะเนาะ เอ บี คือสามภูครึ่งขึ้นไปนะครับแต่ถ้าสามภู สามภูลงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกรด ซี นะครับ ลักษณะผลที่มีคุณภาพนะครับอนอกจากภูจะต้องลักษณะเป็นสามภูเต็มแล้วนะครับ เอ บี เนี่ยนะครับลักษณะของหนามเนี่ย หนามจะต้องเรียวเรียวยาวนะไม่ใช่ว่าหนามทู่เนาะหรือว่าหนามหนามตักเปียนี่ครับ อ่าอย่างนี้ถือว่าอ่าเป็นลักษณะของผลที่คุณภาพไม่ดีนะเป็นลักษณะของกายภาพข้างนอกเนาะ ทำไมหนามหนามทู่หรือว่าหนาม หนามถักเปียเนี่ย บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าจริงๆลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของทุเรียนไม่สมบูรณ์นะหรือว่าเกิดจากการทำลายของเพลี้ยไฟนะครับแต่จริงๆแล้วลักษณะของเนื้อข้างในก็ไม่ดีด้วยเนาะ อ่าลักษณะเนื้อจะไม่ดีนะครับ ขั้วเป็นยังไงขั้วจะต้องเป็นลักษณะขั้วใหญ่นะครับขั้วใหญ่ยาวปานกลางนะครับถ้าเป็นขั้วลีบอย่างเงี้ยเนื้อก็ไม่ดีนะทุเรียนเนี่ยถ้าขั้วเล็กเนี่ยแสดงว่าท่อน้ำ ที่เชื่อมต่อระหว่างลูกไปยังไปยังต้นเนี่ยครับ ท่อน้ำก็จะลีบเล็กการส่งการส่งอาหารเข้าไปก็ไม่ดีนะครับถ้าเราไปเลือกซื้อทุเรียนนะขั้วก็ก็สำคัญนะครับหลายคนไม่เคยสังเกต <laughs> ไม่นึกสังเกตหรอกครับนะครับ ผลแล้วยังไงอีกก็ ครับทุเรียนแก่เนี่ยแหละทุเรียนแก่นะครับ หนามเนี่ยจะต้องแห้งปลายหนามแห้งนะครับหนามแห้งเรียว นะครับผิวแห้งนะครับ แล้วก็ ขั้ว ขั้วขั้วที่ปลิงอะเนาะถ้าเราขั้วที่ปลิงอ่ะขั้วล่างต้องครอบขั้วบนอ่าแล้วก็ปลิงก็จะมีแหวนที่ปลิงครับเขาเรียกมีวงแหวนนะเนาะแล้วก็ ขั้วล่างก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับขั้วบนจะเป็นเป็นสีเรียบอ่อนนะสังเกตนะว่า ขั้วที่มันครอบกันนะครับขั้วล่างต้องครอบขั้วบนอันนี้คือแก่จัดล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่มาดูเนื้อนะครับ เนื้อทุเรียนที่มีคุณภาพเนี่ยครับเนื้อจะต้อง เหลืองเรียบ นะครับเหลืองเรียบนะเหลืองแล้วเรียบนะครับ ถ้าเนื้อซ้อนเป็นยังไงบ้างถ้าเนื้อซ้อนเช่นว่าเหลืองเป็นก้อนอยู่แต่ว่ากลับ มีเนื้อเป็นสีขาวๆเสี้ยวแซมเป็นเส้นอยู่ข้างนอกนิดๆหน่อยๆนะครับลักษณะการเกิดจากการ กินปุ๋ยเกินเวลาที่ที่ที่กำหนดเช่นทุเรียนเนี่ยกำลังจะสร้างแป้งแล้วแต่ยังทุเรียนยังดูดปุ๋ยเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยนะครับเขาจะสร้างเนื้อซ้อนทันทีนะครับนั่นวันนี้จะทำให้เนื้อทุเรียนเนี่ยด้อยคุณภาพ นะครับ ที่หนักกว่านั้นนะถ้าเกิดเรายังใส่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยเหลือเยอะในขณะในขณะที่ทุเรียนเนี่ยกำลังสร้างแป้งไปสู่ระยะการสร้างน้ำตาลแล้วเนี่ย ทุเรียนอาจจะบ่มไม่สุก นะครับบ่มไม่สุกแต่ที่ร้ายกว่านั้นอีกนะ หลังเนื้อทุเรียนจะเป็นเป็นคล้ายๆเป็นเป็นเป็นไข่เขียวขึ้นมาเลย เป็นไข่เขียวมานะครับแล้วก็เนื้อจะออกกลิ่นเปรี้ยวเวลาสุกอย่างนี้คือการการกินปุ๋ยเกินฉะนั้น ลักษณะแบบนี้เราต้องต้องชาวสวนนะก็ต้องต้องพึงตระหนักเรื่องการใส่ปุ๋ยด้วย